สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ที่นำเสนอปัญหา นะครับในการเลี้ยงด้วงนะครับ สำหรับคนเลี้ยงด้วงนะครับ ปัญหานะครับที่ต้องเจอนะครับ ปัญหาอุปสรรคต้องมีแน่นอนนะครับ ในการเลี้ยงด้วงแต่ละครั้งแต่ละชุด ใช่ว่าทุกกะละมัง ครับด้วงจะดกจะเต็มทุกกะละมังนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นบางกะละมังนะครับ เราเจอปัญหาอุปสรรค ยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับหกกะละมังนะครับ เจอหนึ่งกะละมังนะครับ ที่เจอปัญหาในเรื่องของ ด้วงแม่โจ้ เอ้ยหนอนแม่โจ้นะครับ เป็นหนอนแม่โจ้ ครับเกิดจากแมลงวันลายมาไข่นะครับ ทำให้นะครับการเลี้ยงด้วงเราเจอปัญหานะครับ ด้วงจะไข่น้อยนะครับ ไข่มาไม่ทราบว่าหนอนแม่โจ้เอาไปกินหรือเปล่านะครับ จากการ สังเกตนะครับกะละมังไหนที่มีด้วงแม่โจ้นะครับ ด้วงจะไม่ค่อยมีนะครับด้วงจะไม่ดกหรือ ไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาสะท้อนปัญหาเรื่องของการเลี้ยงด้วงนะครับ คนเลี้ยงด้วงต้องเจออยู่แล้ว นะครับ พื้นที่ไหนมีแมลงวันลายเยอะนะครับ ก็จะเจอด้วงไอ้ หนอนแม่เจอเยอะเยอะนะครับ ผมเจอชุดละ กะละมังนะครับ นี่ยังแก้ปัญหาไม่ตกเลยนะครับ นี่ครับเพื่อน เจอปัญหาในเรื่องของ นี่นะครับ คือ หนอนแม่โจ้นะครับเพื่อน นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่า กระมังนี้ของผมครบสองอาทิตย์นะครับ ปกติจะมีลูกด้วงให้เห็น ครับเยอะนะครับ แต่นี้เห็น ด้วงน้อยมากครับเพื่อนๆ ไม่ทราบว่า หนอนแม่โจ้นี้มันไปกินไข่ด้วงหมดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ วิธีป้องกันบางคนใช้มุ้ง คลุมนะครับก็ไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยเลยนะครับ แล้ว จัดการเอาหนอนพวกนี้ไปเป็นอาหารให้กับปลาของเรานะครับ พอตอนนี้ผมก็เลี้ยงปลาอยู่นะครับ เป็นปลาหมอปลาดุกนะครับ ปลาที่ กินเนื้อนะครับ สามารถเอาไปเป็นอาหารให้ปลาได้นะครับหนอนแม่โจ้ นับกระมังไหนที่ มีหนอนพวกนี้อยู่นะครับ ผมก็จะ แยก หนอนพวกนี้ไปไว้ รวมที่กระมังเดียวเลย เพราะว่าจะเอาไว้ให้กับปลานะครับ เป็นการแก้ปัญหานะครับ นี่กระมังพวกนี้ ที่มีหนอนแม่โจ้นะครับนี่ ผมก็จัดการเอามารวมกันเลยเลยนะครับ เลี้ยงไว้ให้ปลาไปเลย นะครับถ้าเขา ถ้าหนอนแม่โจ้มาวางไข่นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงปลาอยู่นะครับสามารถเอาไปเป็นอาหารปลาได้นะครับ นี่เพิ่มโปรตีนให้กับปลาของเราได้จะได้อ้วนๆด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อยากมีดีนักก็จัดการให้นะครับ แมงวันลายนะครับ พาหะของ การ เป็นตัวอันตรายสำหรับการเลี้ยงด้วงนะครับทำให้ด้วงของเรา ไม่ค่อยมีไม่ดกนะครับเกิดจาก หนอนแม่โจ้พวกนี้นะครับ เราก็เลี้ยงไว้เลยครับ นี่ กำจัดไม่ได้ก็เลี้ยงไว้ให้ปลาไปเลยนะครับ เก็บไปให้ปลากินทุกวันครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่าถ้า กระมังไหนนะครับมี หนอนแม่โจ้พวกนี้อยู่นะครับ กระมังนั้นด้วงจะไม่ดกนะครับเพื่อนสังเกตได้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องเจอแน่นอนนะครับ แต่ละพื้นที่พื้นที่ ก็แตกต่างกันไปนะครับพื้นที่ไหน นะครับมีแมงวันลาย เยอะๆด้วงพวกนี้ก็เยอะนะครับ ชุดนี้เลี้ยงหกกระมังนะครับ เจอกระมังเดียวนะครับด้านบนนะครับ เจอกระมังด้านบนกระมังเดียวนะครับนอกนั้นผมเปิดดูแล้วยังไม่เจอนะครับ เจอกระมังนี้นะครับเพื่อนๆ วิธีแก้ปัญหาก็คือจับไปเป็นอาหารปลาเลยครับเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอปัญหานะครับสำหรับคนเลี้ยงด้วงที่ต้องเจอนะครับไม่ใช่ว่าจะ นับสวยหรูนะครับทุกกระมังไข่ดกด้วงเต็มไม่ใช่นะครับ แต่ละ ครั้งแต่ละรอบก็จะเจอปัญหาพวกนี้นะครับตลอด ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ สมาชิกใหม่ก็ อย่าไปตกใจนะครับถ้าเจอปัญหาพวกนี้ จัดการนำไปเป็นอาหารปลาซะ นะครับ เลี้ยงปลาเป็นอาหารเลี้ยงปลาลดต้นทุนอาหารของเราไปในตัวอีกนะครับ บางคนนะครับเลี้ยงด้วงเลี้ยงหนอนแม่โจ้ นับขายนะครับ เป็นอาหารให้พวกปลาสวยงามนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปเซิร์ชดูนะครับพวกหนอนแม่โจ้นี่มีประโยชน์นะครับ บางคนก็นำมาทอดกินนะครับบางคนก็ เลี้ยงขายเป็นอาชีพก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าตกใจนะครับเจอหนอนพวกนี้ ให้คัดแยกออกมา ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอปัญหานะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตร ไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ